หนุ่มๆอกหักทั้งประเทศ ดาราสาวหมวยคนนี้มีคนคุยแล้ว เป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวชื่อดังอย่างบัวนลินทิพย์ โดยเราจะเห็นผลงานหลากหลายด้านของเธอผ่านจอแก้ว และช่องทางโซเชียลต่างๆ ซึ่งสาวบัวตอนนี้ผันตัวเป็นนักแสดงอิสระแล้ว เจ้าตัวก็ได้เปิดใจว่าแฮปปี้กับตอนนี้ ได้รับงานหลากหลายมากขึ้น งานปังขนาดนี้สำหรับเรื่องราวความรักของเธอ ตอนนี้มีคนคุยแล้วและคุยกันมาสักพักแล้วด้วย แต่ยังไม่เปิดตัวเป็นแฟน ต้องศึกษาดูใจคุยกันไปก่อน ซึ่งสาวบัวนั้นยอมรับว่าตนเป็นคนให้ความสำคัญเรื่องความรักมากๆ จะคบใครมองไปถึงอนาคตข้างหน้า ไม่อยากแค่เริ่มคุยแล้วเปิดตัวเลย ถ้ามั่นใจว่าใช่เปิดแน่นอน ยังไงต้องมาติดตามกันนะคะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ